ไป อยากกินด้วยไหม
อะไร กินก็กินเนี่ย
กูเจ็บมือ
ทำไมไม่ซื้อมาสองอัน
ก็มันเรือนเดียว
เออ ดีกูกินเอง
อยากกินด้วยกินด้วยด้วย
บอบอบอ
เจ็บมือแหม
เจ็บมือก็เจ็บไปสิก็ไม่ต้องกิน
ถ้าไม่ป้อนกูหอมนะ
อุ้ยเฮีย
ไม่ไม่ป้อนกูหอมนะ
หอมอะไร
ถ้าไม่ป้อนหอม
หอมอะไร
ป้อนนี่หน่อย
เอามามาเดี๋ยวป้อน
หมักย่องได้บาทนี้ ป้อนคำใหญ่ได้บาทนี้
เอ
ไป
อเอากิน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 โอ้โห สุดยอด
อืม อืมอร่อยจังเลย
โอ้กูตกใจปีนเบิดโอ้ แล้วเรา
ห้าร้อยเหมือนเดิมเหรอ
ก็เพิ่งสิเคยรู้จักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้หรือแบบใด หรือสถานะคนของใจ อาจสิบ่มีสถานะแต่หูบ่ทุกครั้งที่สื่อถึงมันโคตรมีแห่งใจจะเป็นใคร เป็นผู้ใด อยู่ในใจบ่ ผมไม่เข้าใจกับความรู้สึกแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพชรนะคะ phetsira Channel นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะสบู่ Lady Soap นะคะอ่าสูตรนี้เป็นสูตรลดฝ้าหน้าขาวใสนะคะ อ่าก็ส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็คือหัวไชเท้านะคะซึ่งคุณสมบัติของหัวไชเท้าก็จะลดฝ้าอยู่แล้วนะคะอ่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะเป็นสบู่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะผลิตจากธรรมชาตินะคะใครอยากหน้าขาวใสนะคะใครอยากฝ้าหาย กระหายจุดด่างดำหายต้องใช้ตัวนี้นะคะใช้ครั้งแรกก็จะประทับใจในความนุ่มนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วหน้านุ่มมากนะคะอ่าประมาณเจ็ดวันนะคะก็เริ่มจะเห็นผลนะคะทุกคนใช้ต่อเนื่องก็จะทำให้ฝ้า จางลงได้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรที่สองค่ะธนาคารหน้าขาวใสนะคะอ่าธนาคารก็จะมีส่วนผสมของธนาคารนะคะขมิ้นชันสับปะรดมะนาวนะคะช่วยทำให้ใบหน้าขาวเรียบเนียนใสยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้เพิ่มความขาวกระจ่างใสนะคะสูตรที่สามนะคะขมิ้นชันใครที่เป็นผดเป็นผื่นผิวแพ้ง่ายนะคะใช้สูตรนี้นะคะขมิ้นชันสิวสิวสิวหัวช้างสิวอักเสบสิวเกรอะผดเต็มหน้าเนี่ยนะคะใช้สูตรนี้คือเอาอยู่ทุกคนแพ้แมสนะคะใครใส่แมสแล้วแพ้นี่คือสูตรนี้แม่เพชรแนะนำเลยว่าเอาอยู่นะคะใช้ดีมากๆเลยนะคะทั้งสามสูตรนะคะ ท้าเลยนะใครใครหน้าดำๆใครหน้าอะไรเนี่ยมันเป็นสบู่ธรรมชาตินะคะมันจะค่อยๆรักษาให้ดีขึ้นนะคะแนะนำเลยนะคะทุกคน